สนับสนุนการหลั่นล้าโดย วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้ ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไปแม่กิมหลัง
และตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาสู่วิธีขั้นตอนการผลิตลูกประคบนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ
ครับ
เราต้องการผ้าด้ายดิบประมาณ 45 คูณ 45 เซน
ก็จะมีผ้าด้ายดิบ
ค่ะ
45 คูณ 45 เซนแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็เชือก
เชือก
ค่ะ
แล้วก็
ก็จะเป็นสมุนไพรทั้งหมดใช่
สมุนไพรต่างๆ
6 ชนิด เริ่มต้นจากใบมะขามก็คือเรานำ
ใบมะขามตากแห้งนะฮะ
ใช่ค่ะ เรานำไปตากแห้ง ซึ่งใบมะขามเนี่ยจะช่วยให้ลดอาการผดผื่นคัน
ครับ
ต่อไปเป็นตะไคร้หอม
ตะไคร้นี่มันซอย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 อย่างนี้แหละฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็จะช่วยแต่งกลิ่น อันนี้เรียกว่าใบเป้าค่ะ
ใบเป้า
ใช่ค่ะ ถอนพิษ แล้วก็จะมีขมิ้นชันซึ่งสีจะเหลืองกว่าปกติ
ครับ
อันนี้จะช่วยลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อแล้วก็ไพลช่วยถอนพิษ
ครับ
แล้วก็ลดอาการอักเสบเหมือนกันใช่ค่ะ
ไพลนะฮะ ไพลคืออันนู้นนะถ้าไพลคือคนนี้นะครับผม
<laughs> แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผิวมะกรูดซอย จะมีกลิ่น ซึ่งเป็นกลิ่นเรียกว่ากลิ่นอโรมาช่วยลดอาการวิงเวียน
กลิ่นอโรมาที่เรา
แล้วก็จะมีเกลือการบูรแล้วก็พิมเสน ซึ่งเกลือเนี่ยจะเป็นตัวช่วยดูดความร้อน แล้วก็ส่งผ่านความร้อน
ครับ
การบูรกับพิมเสนก็แต่งกลิ่น เริ่มต้นจากใส่ใบเป้าประมาณหยิบมือหนึ่ง
ดูหน้าจูเนียร์ไว้ให้ดีนะว่าเขาสนใจตลอดเวลาของขั้นตอนการทำเลยนะครับผม
แล้วก็ใบมะขามขนาดเท่ากัน
ครับ แล้วต่อด้วย
แล้วต่อด้วยตะไคร้หอม ตะไคร้หอมเนี่ยเราต้องการแค่แต่งกลิ่น
ตะไคร้หอม
แล้วก็ใส่แค่ประมาณ 2 ช้อนชา อันนี้ไพลก็ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ
ไพล2ช้อนชาเท่ากับตะไคร้หอมนะฮะ
แล้วก็ ขมิ้นชัน
ขมิ้นชัน
นี่ก็บำรุงผิวพรรณอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าขมิ้นบำรุงผิว
บำรุงผิวพรรณ เปลือกมะกรูด
ใช่ค่ะ
2ช้อนชาหมดเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มาที่เกลือ กระบูน2 ช้อนชา
2ช้อนชาอัตราส่วนค่อนข้างจะแบบว่าเท่าๆกันนะฮะ
ใช่ จะมีที่เยอะหน่อยก็จะเป็นใบเป้าแล้วก็ใบมะขาม
ครับผม
อันนี้เป็นพิมเสนค่ะ
พิมเสนนะครับผม
ค่ะ แล้วเราสามารถที่จะใช้ช้อนหรือมือคลุกก็ได้ แล้วทีนี้จับมุม
จับมุมนะฮะ
ของผ้าขึ้นมา4ด้าน
ครับ
เราก็บีบตัวสมุนไพรให้แน่นให้เข้ากัน
ผมดูลูกเล็กจังอะ
ลองชั่งดูค่ะ ถ้าเล็กไปก็เพิ่มใบเป้าได้
ครับผม
แต่เราจะไม่ค่อยเพิ่มสมุนไพรอย่างอื่นนะคะ
ให้มันแน่นฮะ
เจ็บไหมคะ
เพื่อให้คมแน่นนะครับผมแน่นไปแน่นมาเหลือลูกติดเดียวเองเลยพี่ของผมเนี่ยฮะ
เพิ่มได้ค่ะ เพิ่มใบ
นะฮะเดี๋ยวน้ำหนักมันเกินนะฮะ
ได้ ไม่เป็นไรค่ะ
รุ่นเฮฟวีเวทนะครับผม ถนัดบ่อยครับผมต้องฝึกซ้อมไว้นะฮะเนื่องจากฮะสาวๆที่บ้านชอบรังแกผมอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อค่ะ แล้วก็ดึงให้เชือกอยู่ชิดกับตัวลูกประคบที่สุดนะคะ
เหมือนตุ๊กตาไล่ฝนน่ะ ตั้งแต่คล้ายๆตุ๊กตาไล่ฝนนะฮะ อย่างเงี้ยครับผมเนี่ยฮะแล้วใส่ตาใส่อะไรเข้าไปนะฮะ ไงต่อครับ
ค่ะ แล้วเราจับมุมผ้า
จับมุมผ้าฮะ
ปลายสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะมาให้เจอกัน
มาให้เจอกันอุ้ยจ้าเอ๋แล้ว
แล้วก็ซ่อนตัวนี้ไว้ข้างใน แล้วก็พับลงมา
ครับ
แล้วก็เพื่อเก็บรักษาได้นานแล้วก็จะใส่ไว้ในถุงพลาสติกแบบที่ตั้งโชว์อยู่อะค่ะ
ถือว่าใช้ได้ไหมฮะลูกประคบของผม
ใช้ได้ค่ะก่อนใช้ก็คือนำไปแช่น้ำก่อนประมาณ15นาทีนะคะแล้วก็ไปนึ่งแล้วเวลานวดเนี่ยนำมาคลึงตามร่างกายความอุ่นก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็สมุนไพรข้างในก็ช่วยลดอาการอักเสบแก้ปวดเมื่อยค่ะ
ครับ